เดือนต่อคนครับ หมายความว่ามัสยิดใดมีสองคนก็จะได้รับเงินไป สี่พัน เพราะฉะนั้นงบประมาณเกี่ยวกับสถานที่เกี่ยวกับตำราเกี่ยวกับชุดนักเรียนเกี่ยวกับสื่อการเรียนการสอนนั้นรัฐบาลไม่ได้จัดซึ่งจริงๆแล้ว รัฐบาลมีทางเลือกสองแนวทางครับอันที่หนึ่งรัฐบาลจะต้องไปดูต้นแบบของเทศบาลเมืองนราธิวาส ในเมื่อ รัฐบาลกลางไม่มีความสนใจที่จะจัดงบเพื่อการเรียนการสอนในเสาร์อาทิตย์ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นโดยเทศบาลเมืองนราธิวาสจึงจัดงบของตัวเองเพื่อไปสนับสนุนให้มีการเรียนการสอนอิสลามศึกษามีการเรียนการสอนภาษามลายูในโรงเรียนเทศบาลที่ดูแลอยู่โดยการจัดงบประมาณนะครับซึ่งตรงนี้ครับผมอยากจะเรียกร้องต่อรัฐบาลว่าจริงๆแล้วรัฐบาลกลางควรที่จะจัดงบประมาณเฉพาะเพื่อที่จะไปสนับสนุนให้กับโรงเรียนตาดีกาเป็นรายหัวครับ ปกติแล้วเราสนับสนุนโรงเรียนเอกชน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อคนต่อปีสำหรับตาดีกานั้นผมคำนวณแล้วช่วงเวลาที่เขาเรียนและเนื้อหาที่เขาต้องรับผิดชอบนั้นน่าจะอยู่ในประมาณ สี่พัน บาทต่อคนต่อปีครับอันนั้นคือประเด็นที่หนึ่ง ส่วนโรงเรียนของรัฐนะครับ โรงเรียนของรัฐสิ่งที่น่า ตกใจมากก็คือว่า คุณภาพการศึกษาของเด็กที่จบป หก ต่ำมากครับ เพราะฉะนั้น ถ้าทุกครั้งที่เราพูดถึงคุณภาพการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการก็จะพูดถึงคุณภาพของโรงเรียนปอเนาะเป็นเหตุให้นักเรียนที่นั่นมีผลสัมฤทธิ์การศึกษาต่ำไม่จริงครับ ผมได้ดูตัวเลขนะครับจากสมสนะครับคือสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ที่ไปตรวจโรงเรียนประถมศึกษาของรัฐบาลที่มีอยู่สามร้อยกว่าแห่งครับ ปรากฏว่า ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสองร้อยโรงครับ เป็นโรงเรียนของรัฐ และที่สำคัญยิ่งมีบุคลากรครู ในวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยอังกฤษขาดแคลนเป็นอย่างหนัก เพราะนั้นผมไม่แปลกถ้าเด็กจบป หก ที่นั่นอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ บวกลบคูณหารยังไม่แม่น อย่าไปโทษต่อโรงเรียนปอนเนาะ อย่าไปโทษต่อโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา เพราะเด็ก แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรียนอยู่ตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก นั้นเรียนอยู่ในโรงเรียนของรัฐสังกัดสปทครับสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งมีอยู่แปดเขตในพื้นที่สามจังหวัด เพราะนั้น National Test การทดสอบระดับความรู้นั้นเกือบทุกวิชาต่ำกว่ามาตรฐานมีเพียงวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นที่ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ตรงนี้แหละครับ ผมจึงอยากจะให้กระทรวงศึกษาธิการนั้น โปรดไปดู กรุณาไปดู อย่าไปโทษเฉพาะโรงเรียนปอเนาะเพราะโรงเรียนที่สังกัดสปทของท่านนั่นเองนะครับสองร้อยโรงยังไม่ได้รับมาตรฐานตามสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาครับ และที่สำคัญยิ่ง มีประมาณ สองร้อยโรงครับ ที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมาก มีเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบคนต่อโรง การบริหารจัดการมีปัญหา บุคลากรก็ไม่ครบ และโรงเรียนเหล่านี้เกือบส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้ผ่านมาตรฐานของการตรวจสอบของสมศอันนี้คือข้อที่สอง ในเรื่องสถานที่ครับ ถ้าดูตัวเลขงบประมาณที่ลงในภาคใต้ เราจะเห็นว่ามันมีมากครับ แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า มีหลายโรงที่นักเรียนยังเรียนอยู่ใต้ต้นไม้ครับ มีโรงเรียนแห่งหนึ่งใกล้กับวัดที่ตำบลสุไหงปดีผมไปดูนะครับ คือโรงเรียนธัญฐานวิทยาหมู่หกตำบลสุไหงปดีอำเภอสุไหงปดีจังหวัดนราธิวาส ปรากฏว่าสถานที่เรียนยังไม่พอ ยังเรียนอยู่ใต้ต้นไม้ อย่าไปพูดถึงสื่อการสอน อย่าไปพูดถึงการอำนวยความสะดวกในเรื่องอื่นครับ อันนี้คือเรื่องถัดไปที่ผมอยากจะบอก ส่วนถัดไปครับ โอกาส งบประมาณที่ท่านตั้งไว้นี้ ผมยังไม่เห็นงบประมาณในการที่จะพูดถึงการสนับสนุนความร่วมมือทางการศึกษาของจังหวัดชายแดนภาคใต้กับรัฐทางเหนือของประเทศมาเลเซีย ที่ผมต้องพูดอย่างนี้นะครับ เพราะในประเทศมาเลเซียนั้น เขาประสบความสำเร็จในสองเรื่องหลักๆ คือเรื่องภาษา ไม่ว่าภาษาอังกฤษ ไม่ว่าภาษาจีน ไม่ว่าภาษามลายู แม้กระทั่งภาษาอาหรับ รวมทั้งประสบความสำเร็จในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เพราะฉะนั้นครับ ถ้าดูผลการสอบ National Test ของเด็กสามจังหวัด ปรากฏว่าภาษาอังกฤษอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์ นั่นก็หมายความว่ามันเป็นทุนที่สำคัญที่จะเอื้อในการที่จะพัฒนาเด็กเหล่านี้ไปสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการในด้านภาษา แต่รัฐบาลไม่ได้ตั้งงบประมาณเรื่องนี้เลยครับ เท่าที่ผมดู น่าจะมีความร่วมมือครับ ระหว่างโรงเรียนหรือสปทที่อยู่ในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้กับรัฐในภาคเหนือของประเทศมาเลเซีย มีเพียงที่ทุนมาเลเซียให้มาปีละหกสิบทุนแค่นั้นเองครับ ผมไปส่งลูกที่ได้ทุนวันก่อนครับ เขาอุตส่าห์ให้เรามาหกสิบทุน แต่เราไม่เคยคิดที่จะร่วมมือกับเขาเลย ในการที่จะให้เขามาช่วยเราในเรื่องของการศึกษา ผมดูในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ในห้าปีนั้นเรามีการพูดถึงอีเซอร์และเอนเซอร์ ซึ่งเป็นเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจทางภาคเหนือและฝั่งตะวันออกของประเทศมาเลเซีย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมในด้านภาษาและวัฒนธรรมที่จะต้องเรียนรู้กันเพื่อเอื้อต่อในการที่จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป เพราะฉะนั้นครับที่ท่านนายกได้พูดถึงมาทั้งหมดนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพียงแต่ว่าถ้ามันจะเป็นเลิศมากนะครับท่านนายกจะต้องกำชับกับกระทรวงศึกษาธิการที่มีรัฐมนตรีดูแลนั้นจะต้องแปลงงบประมาณเกี่ยวกับโครงการสิบห้าปีเรียนฟรีนั้นนำไปสู่ประเด็นที่ผมได้พูดถึงทั้งหมด ท่านไม่มีทางเลือกนอกเหนือจากท่านจัดเองหรือท่านจะสนับสนุนงบประมาณให้ชุมชนจัดในส่วนวิชาหรือสาระที่ประชาชนคาดหวังแต่ท่านไม่ได้จัดคนที่นั่นอยากจะเรียนภาษามลายูคนที่นั่นอยากจะเรียนศาสนาในโรงเรียนประถมแม้ท่านจะมีอิสลามศาสนาในโรงเรียนแต่ในที่สุดท่านก็จัดด้วยภาษาไทยซึ่งไม่เป็นไปตามต้องการ สุดท้ายนะครับเนื่องจากเวลาจำกัดจริงๆผมมีประเด็นเรื่องสาธารณสุขก็ไม่เป็นไรครับ ผม คงต้องเตือนสติ และแก่รัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องดังนี้ครับ นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ได้กล่าวปาฐกถาเมื่อปีที่แล้วอย่างนี้ครับ แม้งบประมาณที่ลงไปมหาศาลปีนี้ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้าน ก็ไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จที่จะไปแก้ปัญหาภาคใต้ถ้าเรื่องอื่นยังไม่ได้แก้ท่านพูดอย่างนี้ครับ การทุ่มงบเงินลงไปในพื้นที่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของการแก้ปัญหา แต่ความสมัครสมานสามัคคีความสมานฉันท์ต่างหากเป็นคำตอบสุดท้าย แต่ความสมัครสมานสามัคคีความสมานฉันท์จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายมองว่าตนเองได้รับความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ได้รับความเป็นธรรมในการปฏิบัติจากทุกฝ่าย ได้รับความจริงใจในการที่จะอยู่ร่วมกัน มีเป้าหมายร่วมกันในการที่จะพัฒนาในส่วนของชุมชนสังคมหรือประเทศชาติของตัวเองอีกหนึ่งนาทีครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือหัวใจสำคัญที่สุดอีกสามบรรทัดครับถ้าเราไม่ไม่ชัดเจนในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ครับก็ เวลามากกว่าเขาด้วยนะครับ
เราก็จะวิ่งไล่แก้ปัญหาไม่จบไม่สิ้น
ตั้งยี่สิบนาที
ถ้า
ครับ
ถ้าแต่มองแค่ว่า
พอพอสมควรนะครับ
มันเป็นเรื่องของงบประมาณหรือการบังคับใช้กฎหมายมันก็จะไม่จบแต่เป็นเรื่องของความจริงใจซึ่งกันและกันต่างหากจึงจะแก้ปัญหาได้ครับคำถาม
ครับ ครับขอบ
คำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดของท่านนายกที่บริหารประเทศในขณะนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ คุณประเกียรติมีอะไรนะครับ